ครับอยู่บนฐานครับพี่น้อง
แต่ว่าไม่ได้ของออกก่อนให้หนักใจหลาย
ทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ
นะครับไม่ได้ออกก่อน
แอ๊ดเทวดานะครับเด้อ
บ่ใครกับใครดอกกับแม่บ้านแม่เพ็ญก็ยังอยู่ดอกว่าสบายใจเยอะยิ้มเป้ยเป้ยเถ่าช่างหอนดอกว่าสนอก ตาย
มหาชน แอ๊ดเทวดา ครับขวัญใจมหาชนนะครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
แอ๊ดเทวดานะครับบนฐานขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบ่หัวไผนะครับเพราะว่าจะได้หนีบ่มีเสือนะครับ ขอบในการประกาศให้ผมด้วยนะครับแอ๊ดเทวดา
ของสท บรรเจิดกับสุรีนะครับนะในนามของเพื่อน14นำเข้าประกวดในคำในมือนี่ก็แล้วกันครับผม
ติดตามโดยสายันการเกษตรนะครับสายันการเกษตร
เสียค่าสมัครแล้วครับ300 บาทครับ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
รางวัลที่4 1,000 บาทนะครับ
ครับเบิ้งพี่น้องเฮาแล้วครับพี่น้องครับครับ
ท่านอบต.คำไผ่ท่านเลขานุการนะครับขอบคุณครับที่4รางวัลนะครับท่าน
อำเภอไซมูล
เลขานุการคำไผ่ไทยเจริญนะครับตบมือจะบาทนะพี่น้อง4รางวัลนะครับ 1,000 บาท5 3 2 1นะครับ4รางวัลพี่น้อง นะครับ
เทวดาครับผมแอ๊ดเทวดา
บรรจุพระฐาน นะครับ 3,000 บาทจากท่านรอง
ครับแอ๊ดเทวดาครับผม
ขอขอบคุณนะครับท่านสทสุรีท่านสจวันเจิดทองบอนะครับที่ แนะนำให้พี่น้องมาซอยงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับโดยแอ๊ดเทวดานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ของค่ายมาตรฐานเมียเพียน้อง สายันการเกษตรเกินได้เกินเลยท่านสายันการเกษตร ขอให้โชคให้หมัน สำหรับผู้ทางสูงผู้ทางต่ำต่ำบังใดก็ขอให้ลำดับตึงๆนะครับ มันไทยมันมัน ที่เรื่องผู้สุดท้ายแง่ต่อสายไฟอัดเทวดา หน้าที่ระทึกใจ มัดใหญ่มัดหนัก เอาไว้ครับบักละ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
เช็คความพร้อมก้าวถอยลงจากฐานทีมงานแอ๊ดเทวดา ร่วมกับสปอนเซอร์หลัก มากหน่อยสำใดต้องติดตาม บั้งไฟพร้อมคนพร้อม ขออนุญาตนะท่าน ทุกจุดทุกหม่องทุกบ่อนปลอดภัย ขอให้ทีมงานแอ๊ดเทวดาจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปลูกไป อย่าหยุดลูก อย่าหยุด ว่ามันสิงวกนะครับ บ่งวกนะครับ ไปได้เสยนะครับ
ลุ้นกันเบิ่งกันครับ แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ เอาเมฆมาแล้วครับ
ทิศทางเก่าแล้วพี่น้อง ให้ความสนใจเพิ่นละ
เอาเมฆมาแล้วครับ ติดตามเวลาครับพี่น้อง
แอ๊ดเทวดา ใส่สาดซาหรือไม่
ติดตามลุ้นกันครับ แอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
เอาก็ 80 วินะครับ
ได้ 80 วิแล้วครับ ตามเบิ่งกันครับ ตามเบิ่งกันครับ เขาจีฟ้านะครับเด้อพี่น้องครับ ไฟเขาจีฟ้าครับ ยังบ่ได้เห็นยอดเห็นคอคือเอาล่ะครับนี่ ครับ 190 ผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ
เบิ่งกันไปนำนะครับ
แอ๊ดเทวดาครับ ยังบ่ได้เห็นหางครับตอนนี้ครับ
ให้ความสนใจไปนำ เบิ่งไปนำ ถ้าเห็นก้อนก็โบกเบกโบเว่มานะครับ
เหลืออีกบ่หลายแล้วครับพี่น้องครับ เหลืออีกบ่หลายแล้ว ครับ ลุ้นกันชมกันครับ
240 ก็ข้ามแล้วนะครับ
อ้าว 240 แล้วครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดาครับ
เทวดา
ยังบ่ได้เห็นหางครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยล่ะ อ๋อ นี่พี่น้อง กลางฝ่าขาวๆ แจ้งๆ พี่น้อง เบาดี เบาดี หลุดลงมา ฝ้าขาวแจ้งๆ นี่พี่น้อง เห็นคือฮวกเซาโฮมนี่พี่น้อง
เบาครับ เบา เบาพี่น้อง เบา
หันหัวมาทางฐานนะครับ จากหั้นลงมานี่ อีก 100 สบายมากนะครับ ยอดเยี่ยม
เอาครับ ปีศาจหางแห่ง
เหนือช่องสีคราม เป็นยำๆ แหลมๆ พี่น้อง ขึ้นไปประมาณ
นี่ครับ
5-6 วานะครับ นั่นกลางฝ้าขาวแจ้งๆ พี่น้อง นวลๆ นั่น หัวด้านซ้าย หางด้านขวานะครับ ในตอนนี้
เบามากๆ เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปีศาจหางแห่งบ้านหัวเมืองครับ เทวดา
รูปลักษณ์แบบนี้บอกพี่บอกน้องว่า งองูถูกทุกข้อ
เอาเป็นเบาเลยครับ
จัดไป จัดไป
แต่เลข 400 นะครับ ช่องสีครามแหลมๆ นะพี่น้อง ช่องสีคราม ช่องน้อยๆ แหลมๆ นะ
ครับ เอา
หลุดลงมาเป็นฝ้าขาวพื้นเดียวนะครับ
เอากระทบแล้วครับพี่น้องครับ
นิ่งเบานะครับ
สุดยอด
แน่นอน 320 ผ่านไป โอ้ย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ชุดน้อยกับปล่อยบั้งไฟเนียนพี่น้อง ชุดน้อยกับปล่อยบั้งไฟเนียนนะครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ฝ้าขาวนวลๆ เป็นแพรลายทางพี่น้อง หัวด้านซ้าย หางด้านขวานะครับ ฝ้าสีคราม ตอนนี้อยากลดระดับเร็วนิดนึงนะครับ ลดระดับ ฝ้าขาวนะครับ สลับฝ้านวลๆ นี่พี่น้อง เป็นขีดเส้นลายทาง ฝังโตลงมา 360 ผ่านไป แน่นอน ลูกศิษย์ของ อบต. แอดมาปล่อยนะครับ บ่เห็น อบต. แอดนะครับ เห็นแต่ชุดน้อย อีกวาหนึ่งที่ฝังโตเป็นฝ้าขีดเส้นลายทาง เป็นแพบางๆ เนี่ยพี่น้อง นั่นละ ฝังโตลงมา ยอดเยี่ยม จะเบียดจะเก็บก้อนสีดำๆ สองสามก้อนเรียงกันพี่น้อง เบิ่งก้อนทางขวามือนะครับ สุดมา 2 วาโดยประมาณ 400 ผ่านไป
โอ้ ยอดครับ
ยอดเยี่ยม ได้ทุกที่พี่น้อง บ่ต้องห่วงนะครับ เหนือปลายไม้นี่ 3 วานะครับ
เบาเป็นเบานะครับ
ปลายไม้ต่ำ